ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับ แล้วก็ไม่ง้อผงชูรสเนาะวันนี้จะมาทำต้มจืด ช่วงนี้สินค้าทุกอย่างแพงหมดเลย ก็ ต้มจืดเนาะ เครื่องปรุงไม่เยอะแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงเยอะอยู่แล้วนะครับอ่าก็จะใส่เกลือเม็ดลงไปก่อน นะครับ วันนี้จะทำโปรตีนล้วนๆเลย อ่า แล้วก็เอาเห็ดหอมแห้งไปล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำทานน้ำดื่มเนาะ แล้วก็น้ำที่แช่เอาไปต้ม หอมครับ หอมด้วยโปรตีนล้วนๆเลย จะเป็นอาหารเจได้เลยนะอันนี้ แล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วยครับ โปรตีนเยอะมาก เนาะโอเค แล้วผมก็ เอาฟองเต้าหู้ไปแช่น้ำนะครับ พอนิ่มแล้วน้ำ ที่แช่เนี่ย นิ่มละใส่ฟองเต้าหู้เยอะหน่อยงวดนี้ แล้วก็เอาน้ำที่แช่นี่นะครับ ไม่ต้องเททิ้งเนาะ ฟองเต้าหู้ก็ถือว่าเป็นเป็น อาหารที่มีโปรตีนสูง เยอะมากพอสมควร แล้วก็สุกง่ายด้วย ย่อยง่ายด้วยครับ โอเค แล้วผมก็ เอาถั่วลิสงไปแช่น้ำข้ามคืนล้างให้สะอาดแล้วไปแช่น้ำนะครับแล้วก็ต้มให้สุกเดี๋ยวดูน้ำเดือดก่อน ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยครับ ง่ายๆแค่นั้น รอสักครู่หนึ่งรอน้ำเดือดก่อนพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเริ่มร้อนละผมก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปต้มก่อนจริงๆสุกแล้วนะ อ่าให้ต้มลงไปนิดนึงก่อนต้มก่อน ก่อนใส่อย่างอื่นเนาะสักครู่หนึ่งรอให้เดือด พอเดือดแล้วนะครับผมก็จะใส่ เห็ดหอมลงไป ต้ม ให้สุก นะครับโปรตีนล้วนๆ แล้วก็ปิดฝารอเดือดสักครู่หนึ่ง เห็ดหอม สุกแล้วนะครับก็จะใส่ ฟองเต้าหู้ลงไป นะครับฟองเต้าหู้สุกง่ายครับ โอเคกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก แล้วก็ ปิดฝารอให้เดือดอีกสักครู่หนึ่ง กลิ่นหอมมาก ขอบอก ทุกอย่างสุกหมดแล้วกลิ่นหอมเลยครับหอมมากหอมหอมหอม โอเคแล้วก็มาชิมรสชาติกันเลย โอเค โอ้หวาน ก็ใส่ซอสฝาเขียว ลงไป พอประมาณนะครับ อย่าทานเค็มมากครับ จะมีผลต่อไตเนาะจะไตจะทำงานหนัก โปรตีนล้วนๆเลย โอเค เดี๋ยวชิมรสชาติหอมละ โอเค หวานอ่ะ หวานด้วย โอเค แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ต้มจืดรวมโปรตีน ที่รู้กันนะครับ โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอเนาะ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดี you are what you eat อ่าหรือใคร สุดท้ายจะเติมด้วยพริกไทยก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเมนูเจนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเจก็ได้ไม่เจก็ได้ แล้วก็โรยด้วยขึ้นช่ายลงไป แค่นั้นครับ ถ้าไม่ถ้าใส่ผักชีต้นหอมก็จะไม่ใช่เจเนาะ โอเค นั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดไลค์ ถ้าชอบก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ